อ่ะลิฟต์มาแล้ว กูมีเรื่องที่ต้องดูค้างไว้อยู่ กลับไปดูดีกว่ากันได้ชู่พร้อม กดลิฟต์แม่ชั้นหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนเออ
จะมันเฮียอะไรน่ะ อือหือกูปิดเลย
จุดจะตุด
อือหือบับเบิ้ลเคเลยอยากกันนมแม่กูอีก
ขอบใจพนุ่ม โอ้เปิดรีวิวจุ๊บ
เฮ้ยเฮีย
เต้นยังไงดีเต้นเนี่ยเต้น
อืมมึงก็เต้นอย่างช่วยอยู่นิ่งๆได้ไหม
อุ้ยปวดตด
โอ้ยเหมือนเหมือนขี้ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้มึงว่าไงนะ
ชิบหายละ
นี่เนี่ยนี่
โอ้ยเชี่ย
นี่ว่าตดฉันเหรอตดเป็นสตรอเบอรี่นะจ๊ะ
โอ้ยขี้ที่หัวโอ้โห โอ้ยดุดันไม่เกรงใจใคร
เขินเลย
โอ้โห มึงพังลิฟต์เลยไหมไอ้สัสโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ นี่นี่เจอดอก
โอ้ยสตีนโอ้ย
เอ้ย
ใช้ช็อตแมงโอ้โหพังเลยทีเดียว
อ๋อ โอ้
เอ้าชิบหายกูทำสาวร้องนี่ว่าสาวได้ปะ
โอ้
เป็นดัดเสียงมาหนึ่งเออผม
โอ้ ย
ผมขอโทษที่ทำคุณเจ็บนะครับ
เยี่ยมากเลยเฮีย
สัตว์กูตบ
พี่ยิ้มตดใช่ไหม
สมัยกูรีบูท
กูเนี่ยจะเป็นดาวติ๊กต็อกคนต่อไป ยังเลิกกันไรนะ กูเป็นพอเลยเฮีย